ใครบางคนขวัญสยองศุกร์สิบสามศาลฎีกาท่านก็ คือ สอบนะครับแล้วก็มีนัดที่จะสอบปากคำอีก อีกยี่สิบปาก
ศาลฎีกานัดพร้อม
นัดพร้อม
แปลว่านัดทุกฝ่าย
มา
ที่กำหนดว่าจะต้องมาพร้อมกัน
พร้อมกัน ครับ
คนก็บอกว่าทักษิณจะไปนัดพร้อมกับคนอื่นหรือเปล่าจะไปพร้อมหน้าคนอื่นไหม
ไม่ไป
ซึ่งไม่ไป
ครับ
ไม่ไปแล้วเนี่ยมีลูกเล่นจะเอาหลักฐานทั้งหลายเนี่ยที่ศาลขอความเห็นขอหลักฐานหรือขออะไรก็แล้วแต่บอกทำไม่ทันขอศาลยื่นออกไป
ครับ
ศาลให้ยื่นได้สิบวันก็คือจะไปวันที่ยี่สิบสาม
ศาล คือวันนี้มาพร้อมกันทุกฝ่ายใช่ไหมครับปกติ
เว้นทักษิณ
เว้นทักษิณเวลา
เอาทนายมาแทน
แต่เมื่อทนายมาแทนแล้วเนี่ยศาลท่านก็ เมื่อทุกฝ่ายพร้อมเหมือนคดีอาญาทั่วไปเวลาอาจารย์ไปเข้าคดีอาญาเนี่ยก็จะมีนัดพร้อมแล้วก็แต่ละฝ่ายจะมีพยานสืบพยานกี่ปาก
ผมเองเข้าใจว่าวันนี้เมื่อความปรากฏต่อศาลและมันเป็นปัญหาเรื่องข้อกฎหมายเป็นหลัก
ครับ
เพราะ ข้อเท็จจริงมันชัดอยู่แล้วว่าทักษิณเนี่ย เข้าเข้าไปถึงที่คุก แต่ไม่ได้เข้าคุก
อืม
แล้วก็บอกป่วยกระทันหันข้ามโรงพยาบาล ราชทัณฑ์
ครับ
ไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจ
ครับ
แทนที่จะไปห้อง ฉุกเฉินแทนที่จะไปห้อง
ครับ
ไอ ซี ยู
ครับ
ดันไปอยู่นู่นเลยห้องพิเศษ วี ไอ พี กล้องวงจรปิดเสียอะไรต่ออะไรไม่มีเจ้าหน้าที่ตัว คนมันก็มองว่าเออแบบนี้มันมันไม่ได้มันไม่ได้เข้าคุกประเด็นมันอยู่ที่ว่าทักษิณได้ติดคุกจริงๆหรือเปล่าหรือว่าหนีคุกโดยการไปอ้างที่โรงพยาบาลความปรากฏและหลักฐานมันก็ชัดศาลก็ดูข้อกฎหมายซึ่งศาลเก่งที่สุดอยู่แล้วในการดูข้อกฎหมายในเมื่อกฎหมายเขาบอกว่า
ครับ ใช่ ครับ อืม
คุณจะเปลี่ยนที่คุมขังจากที่หนึ่งจะไปอยู่โรงพยาบาลที่ไหนก็ตาม จะต้องขออนุญาตศาล
ครับ
นั่นคือประเด็นถูกไหม
ครับ
แต่เมื่อไม่ได้ขออนุญาตศาลศาลก็บอกว่าไหนเสมียนศาลไปดูที่หลักฐานออกมาว่าได้ขออนุญาตหรือเปล่า
ครับ
ไม่ปรากฏว่าขออนุญาต
ฮะ
มันก็ค่อนข้างจะชัดแล้วนี่
เพื่ออาจารย์จะหมายความว่าจริงวันนี้ศาลท่านควรจะอ่านคำวินิจฉัยไปได้เลยโดยไม่ต้องไปสืบอีกยี่สิบปาก
เออก็หลายคนก็หลายคนก็คิดว่าวันนี้น่าจะน่าจะจบ
ใช่ไหมอาจารย์ ผมก็คิดอย่างนั้นนะอาจารย์แต่เพียงแต่ว่าในมุมหนึ่งเนี่ยผมก็มองว่าถ้าผมเป็นศาลแล้วผมต้องการจะมีคำวินิจฉัยให้ทุกฝ่ายยอมรับเนี่ยผมจะต้องฟังความให้รอบด้านจริงๆก่อนเพื่อไม่ให้มีช่องโหว่ช่องว่างให้ใครเนี่ยเข้ามาสอดแทรกแล้วก็ลบหลู่ละเมิดอำนาจศาลได้เลยทุกอย่างมันยังไม่ครบเพราะตัวคุณทักษิณซึ่งเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงเนี่ย
อ้าว ขอยืดเวลา
ขอยืดเวลาเพราะมันก็ไม่ครบละหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าจะอ่านคำวินิจฉัยวันนี้เลยแน่นอนว่าทั้งผมและทั้งอาจารย์เนี่ยเราเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจว่าคุณทักษิณไม่ได้ป่วยจริงหรอกเพราะมันกระบวนการต่างๆคุณทักษิณก็ไม่ได้ไปจำคุกจริงๆไม่ได้สูญเสียอิสรภาพจริงๆในชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจแต่นั่นคือสิ่งที่เรา และคนในสังคมส่วนใหญ่คิด แต่ในกระบวนการของศาลเนี่ยท่านก็ต้องเก็บรวบรวมพยานหลักฐานให้ครบนะครับอย่างน้อยๆอันที่หนึ่งวันที่ยี่สิบสามเนี่ยคุณทักษิณจะยืดขอเลื่อนอีกหรือเปล่า แต่ว่าผมว่าศาลท่านก็คงไม่ใจดีให้เลื่อนไปจากยี่สิบสาม
แล้วศาลท่านไม่รู้เลยว่าทักษิณเคยให้สัมภาษณ์นักข่าวคุณยัง
มิถุนายน
worry แทนผมคุณ worry มากกับผมจำได้ไหม
อืม ครับ
เรื่องนี้เป็นธรรมดาส่วนวันที่สิบสามคือวันที่สิบสองผมจะตัดสินใจว่าจะไปไม่ไปเองพอทักษิณขอยืดเวลาส่งเอกสาร
ฮะ
ศาลแม่ท่านไม่รู้เหรอว่าโอ้ไอ้ไอ้หมอนี่นี่มัน มันกลับไปกลับมาตลอดเวลา
ศาลท่านก็น่าจะทราบแหละครับ แต่ว่าศาลท่านเนี่ยผมก็เชื่อว่าศาลท่านก็ต้องอ่ะให้เวลาเมื่อคุณอยากจะยืดก็ให้คุณยืดไป
โอ้ใจดีมาก
ใจดีศาลใจดีแล้วศาลเนี่ยท่านสั่งที่ที่น่าสนใจนะอาจารย์ท่านนัดสามนัดต่อ นัดแรกวันที่สี่กรกฎาคมเนี่ยแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เรื่องนี้โรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคุณทักษิณเลย
เออ
เพราะว่าคุณทักษิณไม่ได้ย่างขาเข้าไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์แม้สักก้าวเดียว คือตรงจากคุก ไม่ใช่ตรงจากคุกด้วยแต่อาจจะตรงจากห้องรับรองที่คุกไปโรงพยาบาลตำรวจเลย
แล้วคุณเข้าใจว่ายังไงทำไมศาลจึงจะไปสอบเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์
คือถ้าไปผมเป็นศาลเนี่ยผมก็ต้องไปถามโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก่อนว่าถามแพทย์พยาบาล เราก็เจ้าหน้าที่เลยที่ศาลเรียกเพียบเลยนะไม่ใช่เรียกแค่แพทย์นะไม่ใช่เรียกแค่ผอโรงพยาบาลราชทัณฑ์ด้วยเรียกแพทย์พยาบาลเพื่อจะถามไงว่า
นั่นดิ
โรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยมีศักยภาพมีปัญญาพอจะรักษาคนอาการเหล่านี้ไหม แล้วศาลท่านเป็นระบบไต่สวนท่านก็อาจจะเอาแฟ้มเวชระเบียนที่ได้มาจากโรงพยาบาลตำรวจโยนให้ดูอ่ะคุณดูซิว่า คุณสามารถที่จะรักษาอาการเหล่านี้ได้ไหม
ผมว่าคุณเดาศาลท่านผิดผมเองก็ไม่รู้ทำไมศาลจึงเรียก
อืม
เพราะว่าถ้าคุณจะเอาเวชเบียนซึ่ง จริงๆแล้วก็เขาก็ยังไม่ให้ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ให้
อ่ะ แต่ถ้าศาลท่านรู้ว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์มีเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็มีแผนกมีหมอเฉพาะทางเพียงพอที่ไม่จำเป็นต้องส่งคุณทักษิณไปโรงพยาบาลตำรวจ
ก็เอาผู้อำนวยการมาก็พอจบแล้ว
ผู้อำนวยการมันก็เตรียมได้อาจารย์
ผมผมเนี่ยผมไม่เข้าใจนะผมได้ยินจากคุณผมก็ตกใจไปเอาพนักงานเอาเจ้าหน้าที่มา
อืม ก็เอาตัวเล็กตัวน้อยมา
เขาก็ตอบว่าเขาก็ไม่เคยเห็นทักษิณมาเพราะว่าข้อเท็จจริงก็ไม่ได้มาคุณก็รู้ว่าทักษิณ
ใช
พอทำท่าจะเข้าคุกไม่เข้าคุกก็เพ่นไปชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจ
่ แต่เขาก็ต้องถามอะโรงพยาบาลราชทัณฑ์มี แผนกที่ดูแลเรื่องกระดูกคอเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยหรือเปล่าเอาโรงพยาบาลราชทัณฑ์
ก็ถามผู้อำนวยการก็พอ
สมมติเราตั้งข้อสงสัย
ให้การนั้นเป็นเท็จ
ให้การแบบ เพื่อเป็นประโยชน์กับจำเลยอย่างเงี้ย สู้ไปถามพวกเจ้าหน้าที่ อื่นๆแพทย์อื่นๆซะ
ผมยังฟังพูดตรงๆผมยังไม่ไม่ convince ในความเห็นของคุณนะแต่ศาลท่านอาจจะมีความเห็นอย่างอื่น
อ่าอ่า อืม
ผมมีประเด็นเดียว
ครับ
แพทย์จากโรงพยาบาลราชทัณฑ์
ครับ
เป็นผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
ที่พยาบาลเขาโทรศัพท์ไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์
ครับ
แล้วบอกทักษิณมันบอกว่ามันแน่นหน้าอกมันอะไรต่ออะไร แพทย์คนนี้เป็นคนที่บอกว่าให้ส่งโรงพยาบาลตำรวจ
อืม
แล้วใบส่งตัวที่ไหนก็เอาใบส่งตัวเอาใบที่มีผู้แพทย์ผู้หญิง
ออกก่อนบ่าย ครับ
ที่ตรวจร่างกายทั่วไปในตอนแรก
ครับ
พอตรวจร่างกายตอนแรกแน่นอนคนเข้าเข้าไปถึงเรือนจำใหม่ๆยังไม่ทันเข้าคุกหรอกความดันโลหิตก็สูง
ครับ
ออกซิเจนในมือก็เก้าสิบสี่ผมแอบรู้มานะว่าเก้าสิบสี่
ครับ
ซึ่งมันต่ำกว่าเก้าสิบห้าเขาก็เลยเขียนไว้คนที่โดนลงโทษให้
ครับ ตักเตือน
ตักเตือน
ครับ
แพทย์ผู้หญิงคนนี้ก็เลยเขียนไว้ว่าถ้ามันมีปัญหาก็ให้ไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ
ครับ ครับ ครับ
ให้ไปปรึกษา
ครับ
แต่เจ้าแพทย์ที่อยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์
ครับ
ดันบอกว่าส่งไปชั้นส่งไป
โรงพยาบาลตำรวจ
โรงพยาบาลตำรวจแล้วเอาใบส่งตัวที่ไหนก็เอาใบที่หมอผู้หญิงคนนั้นเขียนสิ
ครับ
นั่นแหละครับทำให้หมอผู้หญิงคนนั้นซวยไปด้วย
ก็เนี่ยคือสาเหตุที่วันที่สี่กรกฎาคมศาลต้องเรียกโรงพยาบาลราชทัณฑ์มาถามไงว่าคุณรักษาอาการเหล่านี้ได้ไหมอ่ะถ้าคุณรักษาได้มันก็จะได้เป็นปรากฏหลักฐานมัดตัวมากขึ้นว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ส่งราชทัณฑ์ทำไมส่งไปโรงพยาบาลตำรวจ
คืออย่างที่ผมบอกก็ถามผู้อำนวยการ
อ่ะ
ถ้าผู้อำนวยการโกหกก็คุกเพราะว่าถือว่าหมิ่นศาลถ้าจะถามต่อไปก็จะดีว่าแล้วแพทย์เวรวันนั้นที่ได้รับโทรศัพท์จากพยาบาลชื่ออะไร
ครับ ครับ ครับ
ผมเนี่ยรู้แล้วว่าชื่ออะไร
อ๋อเหรออาจารย์แพทย์ผู้หญิงที่ตรวจออกเวรไปแล้วเขาก็โทรไปหาแพทย์เวรถูกไหม
อืม
แล้วแพทย์เวรกรรมคนนี้ไปอ้างอิงถึงใบแพทย์ที่เขียนไว้ล่วงหน้าว่าถ้าเป็นอาการอย่างนี้ให้ให้
อืม นั่นแหละคนนี้น่าจะโดนแพทยสภาสอบต่อในเรื่องจริยธรรมแพทย์
แพทยสภาจะสอบต่อเพิ่มอีกแล้วนะ
แน่นอน
อืมสามสี่รายนี้แล้วนะยังไม่จบนะครับ
ไม่ใช่จบแล้วเพราะว่า ก็คนที่ละเมิดจริยธรรมหรือเปล่าล่ะถูกต้องไหม
ครับ อืมครับ
แทนที่จะดูบอกส่งไปเลยและเหตุใดจึงส่งไปโรงพยาบาลตำรวจ
ครับ ครับ
ทำไมที่ไม่รับเข้าไว้เห็นไหม
ครับ
เออถ้างั้นเอาละศาลพอมีเหตุผลถ้าจะไปในมุมนี้นะอ้าว
อืม อ่ะ ครับถัดมาศาลท่านก็นัดเร็วนะอาจารย์แปดกรกฎาคมนัดกลุ่มพัสดีกลุ่มเจ้าหน้าที่เวรผู้ควบคุมรับผิดชอบความเรียบร้อยของเรือนจำซึ่งแทนที่จะเรียกแค่ผบ.เรือนจำมาคนเดียวหรือหรือกรมราชทัณฑ์มาคนเดียวมาถามเนี่ยท่านเรียกคนเล็กคนน้อยมาด้วยเข้าใจอันนี้เป็นความเข้าใจส่วนตัวของผมนะว่าก็คือเพื่อจะสอบถามว่าคุณทักษิณเข้ามาแล้วเนี่ยพัสดีได้มีการถ่ายรูปทำบัตรนักโทษมีการก้าวเข้าห้องขังหรือยังมีการทำอะไรหรือยังคือดูซิว่าได้ปฏิบัติตามหมายขังของศาลแล้วหรือเปล่าเพราะอันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งอีกอันหนึ่งที่มัดคำพิพากษาให้คุณทักษิณเนี่ยดิ้นไม่หลุดว่ายังไม่ได้เข้า
อืม ประเด็นนี้ผมเห็นว่าเป็นประโยชน์
วันในวันที่แปดกรกฎาคมนี่นะครับ
เออผมเห็นว่าเป็นประโยชน์ที่เอาเจ้าหน้าที่ระดับเล็กๆมา
อืม
เพราะอะไรหนึ่ง คุณทักษิณเข้าไปที่เรือนจำได้เข้าไปสู่ประตูที่เข้าคุก
ครับ ครับ
เป็นคนถูกจำคุกแล้วหรือยัง
อ่า
นี่คือประเด็นทางกฎหมาย
ครับ ครับ
เป็นผู้จำคุก
ครับ
แล้วหรือยังหรือยังไม่ได้เข้าคุก
ได้ใส่ชุดนักโทษหรือเปล่า
เพราะ ได้ใส่ชุดนักโทษหรือเปล่าได้ถ่ายรูปถอดเสื้อตัดโกนโกนผมก็ไม่ได้โกนก้นเขาเรียกอะไร
กล้อนผม
ก้อนผมแล้วหรือยัง
ครับ ครับ
คือถือว่าตกเป็นนักโทษแล้วหรือยัง
อืม ใช่เนี่ยน่าสนใจมาก
ถ้ายัง
ครับ
โอ้ก็กลายเป็นว่าเฮ้ยมึงทำอะไรกันเว้ย
ครับ
กรมราชทัณฑ์หรือ หรืออะไรล่ะเรือนจำนี้ อยู่ดีๆก็ส่งทักษิณที่บอกโอ้ยเจ็บหน้าอก ส่งไปเลยแล้วแทนที่จะไป
ครับ
อยู่ห้อง Emergency ไปอยู่ ไอ ซี ยู ไปเลย อย่างนี้รูปการมันชัด
คือวันที่สิบห้าวันที่แปดกรกฎาคมเนี่ยเมื่อสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยก็จะชัดแล้วที่เราสงสัยว่าตกลงคุณทักษิณได้เข้าคุกหรือยังหรือวันนั้นเนี่ยเพียงแค่ไปนั่งในห้องรับรองของผบ.เรือนจำเท่านั้น แล้วพอถึงเวลาเที่ยงคืนก็ออกจากห้องรับรองไปที่ โรงพยาบาลตำรวจเลย
แต่ผมมานั่งคิดอีกทีหนึ่งศาลก็น่าจะรู้ใช่ไหมแม้จะเข้าคุกแล้ว
อืม
แม้จะก้อนผมแล้ว
ครับ
แม้จะถ่ายรูปแล้ว
ครับ
นะเป็นผู้จำคุกเรียบร้อย
ครับ ครับ
จะไปอ้างตามพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ว่าเป็นอำนาจของราชทัณฑ์จะเอาไปอยู่ที่ไหนก็ได้มันไม่ได้เพราะว่าทางกฎหมายแล้วเนี่ย
ครับ
ต้องมาขออนุญาตศาลในการที่จะเปลี่ยนสถานที่คุมขังหรือเปลี่ยนไปรักษา
ใช่ใช่ใช่ ครับ ครับ ครับ
แล้วมันไม่ได้ขอเพราะฉะนั้นประเด็นนี้
ครับ
คุณว่าจะรู้ไปทำไม
หากสมมุติว่าไม่ได้มีการถ่ายรูปทำบัตรนักโทษไม่ได้มีการกล้อนผมไม่ได้มีการเดินเข้าเรือนจำเลยเนี่ย มันยิ่งเป็นการมัดเข้าไปอีกไงอาจารย์เพราะว่าตามหลัก ของไทยเนี่ยก็คือว่าถ้ามันมีข้อสงสัยแม้เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ต้องยกผลประโยชน์ให้จำเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยศาลท่านก็ต้องการจะมัดทุกอย่างให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ
คุณคิดว่าถ้าเป็นชาวบ้านคนหนึ่งที่โดนข้อหาแบบนี้ หรือเป็นนายเจิมศักดิ์เนี่ย จะได้รับการพิจารณาขนาดนี้ไหม
คือนายเจิมศักดิ์เนี่ยเขาคงไม่พิเรนขนาดไปป่วยแล้วไปนอนชั้นสิบสี่หรอกอาจารย์ขนาดนายเสือดำอ่ะยังยอมติดคุกเลยนั้นป่วยจริงๆด้วยนะ
หมายถึงหมายถึง
คุณเปรมชัยอ่ะครับ
คุณเปรมชัย
ยังยอมติดคุกเลยนั้นเขาคนทั้งประเทศก็ทราบว่าเขาป่วยจริง
โอ้ศาลปราณีมากเลยพยายามจะดูรายละเอียดมาก
ใช่ใช่ใช่ คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่อ่อนไหวอาจารย์ศาลนะท่านต้องรอบคอบเราต้องทำให้ทุกฝ่ายเห็นว่าท่านรอบคอบ ทีนี้พอวันที่สิบห้ากรกฎาคม
อ่ะสิบห้าว่าไง
สิบห้ากรกฎาคมเนี่ยท่านจะสืบพยานปากในกลุ่มของกลุ่มผู้บริหารราชทัณฑ์